I want it now more than ever. Now more than ever. Want it now more than ever before.
สามสองหนึ่งโอเค ขอขอจับหูแมวของคุณกิยูได้ไหมครับ น่ารัก เย่ล่ะ น่ารักมากๆเลย เออ ก็ได้มั้ง ไม่น่าจะเป็นอะไร เออ งั้นขออนุญาตนะครับ เออ เออ เจ็บตรงไหนเหรอครับ เปล่า ไม่คิดว่าหูนี่มันจะรู้สึกด้วยนะ รู้สึกแย่หรือเปล่าครับ ไปหาคุณชิโดโบะดีไหมครับ ฮะ เฮ้อ อืม มีกลิ่นปลาจริงๆด้วย มืออุ่นด้วย รู้สึกดีจัง เงอะ กินได้ไหมเนี่ยกินได้หรือเปล่า ไอ้เชี่ยมึงจะแดกแมวเหรอ เย่ในที่สุดก็มีวันหยุดว่างตรงกับคุณกิยูแล้ว ผมเคลียร์งานมหาลัยงานพิเศษเพื่อวันนี้เลยนะครับ คุณกิยูไม่ดีใจกับผมหน่อยเหรอ ครับครับดีใจจังเลย เช้านี้มีอะไรกินเนี่ย หน่อยวันนี้ผมจะอ้อนคุณกิยูทั้งวันเลย จะก่อนอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ ว่างทั้งทีไม่คิดจะออกไปเที่ยวสักหน่อยล่ะ ผมไปที่ไหนก็ได้ ถ้าคุณกิยูอยากไปครับ ทานข้าวต้มบ้านจองร้านกินก็ดีนะ ก็ได้ครับ งั้นแซลมอนต้มหัวไชเท้า ที่เตรียมไว้ค่อยกินพวกนี้ละกัน งั้นอยู่ที่บ้านกันเถอะครับ เฮ้ยคิดว่าจะมีแผนอะไรซะอีก อยู่บ้านก็ดีเหมือนกันแฮะ คุณกิยูกินอะไร ผมกินด้วยสิครับ ตาก็เห็นมือก็มี อยากกินก็หยิบกินเองสิ อืม ใจร้ายอ่ะ แต่มือผมกอดคุณกิยูอยู่ไม่ว่างหยิบนี่ครับ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมอยากให้คุณกิยูป้อนมากกว่านะครับ ไม่ได้เหรอครับ ถ้าคุณกิยูไม่ป้อน งั้นผมจะกินจากปากคุณกิยูนะครับ เอ๋ งาม อืม อร่อย มันก็ส้มธรรมดานั่นแหละ อืม แต่มันเป็นส้มที่คุณกิยูป้อนนะครับ มันไม่ธรรมดาสักหน่อย ยิ่งคนรักป้อนให้ อร่อยเป็นร้อยเท่าเลยครับ งั้นนายป้อนฉันบ้างสิ เอ๊ะ เอาอะไรแล้ว เมื่อกี้นายก็ขอให้ฉันป้อนแล้วนี่ ไม่คิดจะป้อนฉันคืนเหรอทันจิโร่ อ่า เร็วสิ หรือจะให้ฉันกินจากปากนายกันล่ะ อืม อืม รสชาติไม่เห็นจะต่างจากเดิมเลยนี่นาแต่บอกว่าอร่อยร้อยเท่าไง ดาเวทแรงเป็นบ้าเลย คุณจิยูเอาคืนเหรอเนี่ย อืมเหมือนคุณจิยูมักจะดูเงียบๆไม่พูดอะไร แต่เรากลับหยุดที่จะมองไม่ได้เลย เพราะอะไรกันนะ เพราะบรรยากาศ หรือทันจิโร่จ้องฉันตั้งแต่นานแล้วนะ คิดอะไรอีกล่ะ เอ๋ อย่ากอดจูบหรืออะไรแบบนี้อีกสินะ ว่าอย่างไงล่ะ เออไกลไปแล้ว ถึงจะอยากแต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ปกตินายลุกสักขนาดนั้น ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงขออนุญาตตลอดนะ เออเรื่องแบบนี้ต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับ ถึงเป็นคนรักกันแล้วเหรอ เออ ฉันคิดว่าคงเป็นเพราะฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าเลยไม่กล้า แต่แบบนั้นมันเหมือนมีระยะห่างแปลกๆ เพราะเป็นคนรักฉันถึงไม่ปฏิเสธยังไงล่ะ ทันจิโร่ ตอนนี้นายคิดอะไรอยู่นั้นเหรอ เออ ไม่ไหวละสายตาจากคุณกิยูไม่ได้เลย โดยเฉพาะดวงตาคู่นี้ แล้วเกิดเกินแววตาที่สะท้อนแค่เรา